แล้วเขาสิท่ามแม่น้องวันเองว่าเขาเอาเข้าวดองมือบานนี้เนี่ยเขาได้ท่า้มาอยู่กับพั้นี่มีความสุขอยู่บะ ภาสบายดีเบิร์สุขูสุคนทุกใจทุกมุมทิ่นหาหัตทุกทา่าวันนี้คอยก้ขึ้นไปอยู่เทงเฮือนของน้องวันสีมาฮับไสอันน้องวันหรือว่าขอบครัวทางเจ้าบ้าวก็คือผัวน้องวันนั่นเองที่จะมายามอยู่เฮือนพอเท่าในวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลย มาตอนหับเพิ่นเนาะก็คือเฮาได้เตรียมไก่หรือว่าปลาดุกเพื่อตอนหับขาเจ้ามาแล้วโอเคลื่อนมันจะทุกคนได้ตามเบิง่งครับเฮาแล้ว,วันพิษยังตอันนี้เฮาต้มนม้ำเฮาต้มน้ำเพื่อเฮาจะลวกไก่เนาะเฮาจะเปิดเบิ่งว่าน้ำเม,มันฟดหรือยงังโอ้หนามใน,นยังบ่ทันฟด ทบาน้ำโพดนี่จะลวกไกลเลยไก่กับแม่ในซุ่มนี่แหละหรือว่าในลกแล้วก็ไก่บางโตเนี่เขาซื้อมาจากเมืองอีกไก่บางโตเนี่ยแม่ไก่ที่ขาเจ้าเลี้ยงเองรวมทั้งหมดไก่ที่เขาคาหรือว่าตอนฮับให้อัน ครอบครัวของน้องวันหรือว่าพวกของน้องวันนี่แมนสิบปลายกว่าโตเนาะแล้วก็ปลาดุกอีกสิบกิโลเพราะว่ามื้อนี้กัครอบครัวทางเจ้าบ่าวหรือว่าพวน้องวันเขามาเยี่ยมเพื่อนเพ่อเท่าหลังจากเขาเอาข้าวงแล้วนี่เขามาเยี่ยมอีกแต่ส่วนเขาเอาข้าดองนี่เขากับบไดามาเนาะขาเวียกนั่นแหละก็เลยบ่ไดามาเนาะส่วนเขาเอาข้าดอง ยูบ้านเฮ้านี่ช่วงนี้สุนไล่ม่แต่งานดองงานดองตลอดเลยเนาะเป็นช่วงที่เขามักเอากันในช่วงเดือนสองหาเดือนสี่เนาะซุนไล่ยูบ้านเฮ้านี่ระวังเดือนสองหาเดือนสี่นี่แหละเขามักเอากาน,นเป็นเดือนที่สะดวกสบายเขาห้าสิ่งที่เขาจะ อันจัดงานก็คืออันนี้แหละแม่ของน้องวันแล้วเขาสิท่าแม่นม้นองวันเองว่าเขาเอาเข้าวดองมือวานนี่เนี่ยเขาได้เทใดได้คำสลึงหนึ่งคำสลึงหนึ่งเงินสิบสามล้านโอ้เงินสิบสามล้านเออหมดสมนาอ,อย่างเขาติดนี่สิบสามล้านเขาติดนี่สิบสามเนาะแต่รวมทั้งหมดนี่อัน แม่เอาข้าวดองนี่เท่าไรห้าสิบพันพสิบพอดีสาวข้าไปลูกเคยกับลูก<อ>แม่เอาสามสิบท้วนโอ้แม่เอาสามสิบเนาะเออทำอิดอันแม่ห้องห้าสิบแมนบะเออแต่ว่าแม่ป่าอีกสาวเนาะเอาแต่สามสิบแต่เขา<อ>้าใจสดนี่เงินสิบสามล้านแล้วก็อันค่ำนี่ เสลึงหนึ่งเดอ๋อวต้นลูกเคยก็ทุกยากกันออ๋เพื่อนอยู่ก็ยังบ่อนั่นยังบ่แลบ่งามเนาะเออบ่งามเออเออเอบ่มีอย่างอย่างนี่เงินเงินสิบสามล้านก็ไปนี่เงินเข้าอก็เลยแม่น้องวันก็ต้นอันลูกเคยเพิ่นเนาะเพิ่นจ่ายแล้ว รวมทั้งหมดนี่ถ้าว่าเฮาไล่กับค่ำนี่เท่าได้เนาะค่ำสลึงหนึ่งนี่ถือจักรล้านสิบเจ็ดล้านสิบเจ็ดล้านอ๋อไล่เป็นเงินสดเลยเฮาไล่รวมๆทั้งค่ำนี่สิบเจ็ดล้าน,นเขาติดนี่อีกสิบสามเนาะเพราะว่ารวมทั้งหมดสามสิบเพิ่นเอาเนาะเพิ่นห้องห้าสิบแต่เพิ่นเอาสามสิบก็ถือว่าแม่น้องวันก็นใจดีเนาะเห็นอกเห็นใจทางลูกเคยเพิ่นเนาะ เอาเอแม่น้องวันจะไปไสนไปไปเอาข้าโอไปเอาข้าจากน้อยเป็นลูกเคยมาลูกมาบบมีคไปครเลี้ยงโอ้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 โอโอ้คอ้โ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 อ้อ้โา้โอ้นอ้โอ้โอนโอแโอ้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 นอ้อ้แอนโ้อ้อ้โออ้อ้โื้อ้โ้อ้โอ้ออ้มอ้อ้้อ ในคลิปก่อนขอ,ขอยก็ะได้มาทายแล้วมาทามหาน้องวันนี่แหละแต่น้องวันเอาผัวแบบกระท่นหั่นเนาะเอากัะบุนึกบรฟันว่าน้องวั่นจะเอาผัวไว้เนาะเอาขึ้นมาบึงอยู่ทางเฮือนน้องวันก่อน อยู่เทิงเฮือนเพิ่นกั่เอาหูภาพมาติดเพื่อประดับประดาเนี่ยแต่อยู่ในห้องเขาจะบไดาเข้าไปทายเนาะ มันบ่มบอบ่สมละบ่สุภาพเนาะถ้าว่าเขา,เขาไปถ่ายในห้องแต่เฮาจะถ่ายอยู่นอกนี่นแหละเนาะตอนนี้ทีมงานเขาก็กำลังลกคนไกลพอน,น้ำนีฝดแล้วส่วนเขาเขาก็กำลังนึง่งคือก้าน เข้าที่หอกเกยมไว้กได้30มกิโลตอนนี้เขาก็มาล่างอันไก่ขี่หอโลกแล้วบอน้านามไก่สิบเอ็ตแล้วก็พักรุก10บกิโล อันนี้แมงหม้อเฮาต้มอันสใส่ไก่เนาะหรือว่าต,าตับไตาะต้มบนเดียวเลยแล้วก็ส่วนโตมันอีกเฮาจะต้มครึ่งน,นึงแล้วก็จงไว้เป็นโตครึ่งนึงเนาะ ตุบมาดตอนนี้ก็เวลาสามโมงสามโมงแรง เขาจะเข้าไปเฮือนของน้องบ้านหรือว่าพ่อแม่ของน้องบ้านเพราะว่าตอนเช้าเขาก็มาหับไซสมาเกี่ยมไว้จจำพวกอาหารการกิน,นตอนสามสี่โมงทางขบครบัครวของสามีของน้องบ้านนาจะมาแล้วอยู่เฮือนของพ่อเท่าแม่เท่าไม่แต่เขาจะยางไปเบงนลมกานเลยัดไ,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 ไปัเน่ยาต้องไปเกะไงไร ตอนนี้ก็มาฮอดเฮียนน้องวันแหละแต่ครอบครัวหรือว่าพวกของน้องวันอย่างนี้มาท่านมาเขากำลังย่างมาแล้วโอ้น้องวันมาแล้วน้องวันมาแล้ว bà, ra hồ này đi chơi, chạy, chạy một con, chạy, đâu anh Nika,

ก่อนที่เขาจะเข้าไปเชิงเพื่อนเนี่เขามีการจาะหิตแตะทองตามประเพณีบ้านเฮานี่แหละ้า น้องวันเนี่ยกรอกใน้ทีมซืปกรอกตลอดเลยแฟนน้องวันก็คือผู้ยืนสูบกรอกท้างน้องวันนี่แหละผู้ใส่เสื้อดำนี่แหละแฟนของลรา ขาลังก็วดก็อุยจะเตมมูลอัลลิงจริงก็เอ๋ยมจีละมอัลิงจริงก็่อยไปด่าต่อมมอัลิงจริงกคจะเต้องนำมูลเติมอย่างน็่ไปยอลไปต้องเก่เดียวดเดยายเด็ก่อนไปเด้อ ตอนในเขาดูเบียรหายเย่อสัน่ะคือมันมีตัวอีกนิดเดียวเนยนกหลั่งกับโมดเลมหนึงเดือดเอาเท่มัเาไเดือดปลาลงดแกยังจเรียนยาบามหวังเยัง่ยอมลิง

พี่น้องก็มาน้ำกันเพราะว่าเขาก็ได้เซิร์คือกันมาหวามงานอันนี้แม่พี่น้องบัดทียังยืนอยู่หน้าบ้านาหน้าเฮือนเฮ้ยเดยยาว์หอมจ่าซาอาสิกับเย็งกันเลยโอ้โหนี่กับไข่ แรด้ก็เบาสองท้งไงดูโอ้ยตะนตอนนี้เขากำลังรับประทานอาหาร

อันนี้แมนคองต้อนของครอ,อ,อบครัวเจ้าบ่าวหรือว่าพ่อแม่ของเจ้าบ่าวขอมาตอนซีนมูเพราะว่าปกติยู่้านหาน้านครอบครัวของพ่อเท้าแม่เท้าในแมนตอนทับด้วยซีลไกลหรือว่าซีนป่า หนูน่า hmm. รัก็อย่างนี้แหละทั um. ้ลูกเคยนี um. okay. ่แมนต้องได้เตรียมประเภทชซีมก็ยังแบบยังจ่าว่ะยังยังแต่ก็แบบยังหัวยุ่งแต่ยังจ่าพี่ม่อวันนี้ก็เป็นตอนเสาร์มือใหม่เอาสิเข้าไปเฮือนของพ่อแม่น้องวันเนาะเอาสิมาถามรายละเอียดเกี่ยวกับน้องวันเนาะให้ทุกคนได้รู้จักเนาะเพราะว่าน้องวันก็ เอาผัวแบบกระทันหันเอากัะเบืหุ้จักคือกันว่าน้องวันมีแฟนแล้วเนาะเมื่อนี้เขาจะมาถามแล้วก็มาหู้จักกับแฟนน้องวันเพราะว่าเมื่อวานนี้เขากับบริถามน้องวันเลยเนื่องจากว่าเขามากส่วนห้าหกโมงเนาะก็เลยเขาก็ต้องฮีบจัดพาเขาให้เขากินข้าวแล้วก็ฮอดมืดฮอดค่ำเขากับบริ่ายคลีปอีกเนาะก็เลยเมื่อนี้อีกมีโอกาสเขาได้มาอยู่กับน้องวันอีกข้างเนาะ บรรยากาศสว่วงเศร้าอยู่บ้านาเฮาเต็มเต็มเอกหมอกแต่คแค่นี้ตอนนี้นี่แดดซองมาแล้วมันบ่คอยหนาวปันใดโอ้เขาเปิดเพลงเนาะอยู่เพื่อนนองวันยันมาเฮาสิบริทายคลิปเนาะเพราะว่าเขาเปิดเพลงนี่มันมีลิขสิทธิ์บางเพลง ตอนนี้ข่อยก็ได้มาอยู่กับน้องวันแล้วแต่เฮาบ่ได้อยู่ทงเฮือนน้องวันเนื่องจากว่าอยู่ทงเฮือนนี่เขาเปิดเพลงมันรบกวนก็เลยพาน้องวันมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็สีมาถามเลยที่น้องวันเอาผัวแบบกระทันหันเป็นจังไ้น้องวันเอาผัวมาอยู่นําผัวนี่ได้จักมือแล้วเจ็ดมือเจ็ดมือแล้ว ออแล้วคบกันกับผัวหรือว่าแฟนนี่ตั้งแต่เดือนใดแล้วจากเดือนอะแต่พี่กายนนกแต่พี่กายโอ้โดนเนาะแต่เราก,ก็บุฮู้จักคือกันเนาะคิดว่าน้องวันนี่เอาผัวแบบกระทันหันที่แท้นี่น้องวัน,นก็ได้คบกับแฟนของเราก็กตั้งแต่พี่กายแล้วเนาะก,ก็ถือว่าดนพอสมควรเนาะก็สมควรแล้วปีนี้น้องวันกะ ได้แต่งานนะแล้วมาอยู่กับพวนี่มีความสุขอยู่บ้าก็มีความสุขนะเพราะว่าคนที่หักกันเนาะมันบ่แล้วข้าดองที่มันพว่ให้อันเท่าได้ถามรายละเอียดเลยนะสิเจล้านหาแล้วยังครึ่งนึงเขาติดโอ้สิบเจ็ดล้านหาแสนเนาะเขาติดอีก จักล้านติดนีนน้สั้นกัแสดงว่า30มสมนบอกคือแม่มจเะเว้าสาล้านคีบเนาะแต่ติดนี้อีก13เขาจ่าย17แล้วเนาะก็ถือว่าน้องวันกัมีค้าดองทีร้ายขึ้นแล้วเนาะ่านมากับมีเอซว่าน้องวันนี้ ขาดองสาวฟันกีบก็เอาเนาะแต่เดี๋ยวนี้นี่น้องวันบ่นเอาแล้วเนาะขาดองกับค่อนข้างแพงคือกันสามสิบหลานกีบเนาะแต่อันพวน้องวันนี่บวกก้ามาถ่ายคลิปเนาะเอาบอกน้องวันส่วนพวแต่พวบุญยอมมาถ่ายน้ากันเนาะพว่แล้วว่า oh. ไาย oh. บวกก้าแล้วว่าแมนไอเอฟซีไอเอฟซีเ <I FC. laughs> นาะ แล้วครอบครัวที่น้องวันได้มาอยู่หันเขาพอกินพออยู่อยู่บ่กระทุกนี่แหละทุกคือเฮานี่แหละโอ้ทุกคือกันเนาะแมนหาเขามักกันเหาก็อยู่อ๋อเขาไม่รวยคือเฮานี่แหละทุกนเนาะเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าคือกันเนาะนขนาดอันเงินที่ขาดองของน้องวันเขายัางที่นี่เนาะนทุกคือกัน แต่ก็บเป็นยังนะทุกแต่ว่าเฮามีน้ำจิตน้ำใจที่สู่ส้นความหักไม่สามารถเ,าเหตุใดเฮามีความสุขได้นะถือว่าโอเคนะอยู่ไปให้จนแกจนเท่านะก็มี ppfc หลายท่านที่อยากติดต่อหาน้องวัน,นคือในคลิปนี้แหละได้หูจักนะ้นองวันกับบัได้เป็นสาวแล้วนะ้นองวันกัได้แต่งงาน ไปทีฮิบห้อยแล้วเนาะก็ะตยเนาะถ้าว่าใครอยากมายามก็สามารถมายามได้ในหมู่บ้านเฮาหรือว่าหมู่บ้านทีน้องวันยูเนาะเพราะว่าบ้านทีน้องวันยูก็ใไก่บ้านเฮาคือกันเนาะแล้วแผนการข้างหน้าน้องวันมีแผนการยังที่จะสร้างขึ้นมาในครอบครัวมีแนวคิดแบบใดที่อยากพัฒนาครอบครัว อยากเข็ดให้เฮ็ดส่วนอ๋อไม่ได้เฮ็ดให้ส่วนเลยนะแม่นอ๋อเพราะว่าซีบอยู่บ้านเฮาก็เป็นสั้นนั่นแหละแม่นไม่ได้เฮ็ดให้ส่วนอย่างเดียวเนาะเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ดีกินดีแต่ก็รซีให้อยู่ดีคืออยู่ในเมืองก็บ่ได้เพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่ส่วนใหญ่กินแต่มันเนาะแมนกินมันประจํากินข้าวบ่กุมก็เลยต้องได้ปนกับมันเนาะ แล้วก็อยากขออันกำลังใจจาก P p พ c อซหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญที่มีน้ำจิตน้ำใจถาวาไพรเห็นอกเห็นใจน้องวันอยากช่วยเหลือน้องวันหรือว่าครอบครัวน้องวันนี่ก็สามารถทรงเครื่องคองได้แหละข,ขอสิไปช่วยนะเพราะว่าครอบครัวที่น้องวันอยู่ก็ทุกข์ยากลำบากลำบากกลัวครอบครัวเหาอีกครอบครัวที่น้องวันอยู่นะถาวารพรา มีจิตใจที่งดงามก็สามารถช่วยเหลือได้กับครัวน้องวันวก็คอยสีไปช่วยโอเคจะได้กับขอโมกขอบใจน้อง้องวันที่ให้เฮาสัมษณ์เฮาทนามแต่สีได้แฟนน้องวันบ่าานั่เนาะแต่ก็กเป็นยัง <c oughs> แ,ยแฟนบวกแมนละแฟนบ่กล้า <c oughs> จะได้กับขอให้น้องวันอยู่กับผัวือว่าสามีให้หักกันโดนๆจนแก่จนเฒ่า จ <c oughs> เอาจะได้กัดเขาให้สู้ๆกันไปนะเดยเอาขอบใจน้องวันลายๆขอบใจเลยโอเค